สาธุสาธุสาธุขยมลึกได้ประนมนอ บังคมลือเกษา สมมันเจินคุณครูบาจารย์บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนเนียนฤทธิ์ดบตื่นนอ อันเจินเปรียเนียงโสมาสิวิกาเทวนาเทวีหา เดชะบารมีองเทวี สีชัยวรมันโอนประนมหนอ นะโมตัสสะนะมามิหังเปรียเนียงโสมาสีวิกาเทวนาเทวี มาตานังอรหังวันทาสาธุ